เมื่อกี้เป็นไรวะ โอเค เคลียร์ภารกิจได้แล้วนะ ชื่อน้องโสเรียบร้อยนะครับผม yeah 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 เรามาดูตังค์ดีว่ามันจะพอไหม การอัปเกรดของเรานะครับ โอเค ที่อัปเกรดวะ regen รีเลือดเร็วขึ้น แล้วก็มี combat ที่เร็วขึ้น โอ้ตังค์ไม่พอตังค์น้อยอ่ะภารกิจแม่งได้ตังค์น้อย เราจัดไปเลยครับ อ๋อลูกกิ้งกูเป็นเลยอ๋อ จัดภารกิจเซนดี้มั้งครับไอ้เหี้ย1,000 เมตรเลยอ่ะ เปลี่ยนทันไหมเปลี่ยนทันไหม แม่เราเลือกภารกิจแล้วนะฮะ
Hey, Shaundi, I was...
Are you fucking kidding me?
Whoa, whoa, what did I do?
A party? We're throwing a fucking party
ไอสัตว์ชนกู
Party? I didn't...
ไอ้เย้ย
Shit. Pierce.
Oh, I am gonna kill him.
Hold on, Shaundi. You're not killing Pierce.
เฮ้ย
You're taking his side?
รถสปอร์ตแน่นอน
I'm not doing anything. Not until I talk to him.
อยู่แล้ว ทุก ฮาร์ด
All right?
Fine.
นี่มันแลมโบกินี่นี่วะ จะไปแลมโบ ใส่ให้หมด เดี๋ยวมาดูที่0 ถึง 100 วิจริงหรือเปล่า มาครับมาครับ โย่ ยาวไปจ้า โว้ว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 ซิกแซก โดนทุกดอก เอาฮะ ไปถึง โอ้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  ชนเลย แล้วรุ่นใหม่ต้องชนให้ยับเพราะมันผลิตมาด้วยความแรงนะครับ1,000 เมตรฮะ จะถึงภายในกี่วิฮะ โว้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  โอ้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  ไปครับผม โอ้ รถมันขับช้าชนแม่งเลยจ้ะ โอ้ย นี่ถึงที่หมายภายในไม่5 วิ <laughs> เราดิ้งไป เราดิ้งไป ปาร์ตี้ สุดยอดจริง
Johnny's dead and you're throwing a fucking party?
จอห์นนี่ตายแล้วมึงยังจัดปาร์ตี้อีกเหรอ
Sound bad.
I was saddled up in a human pony show. But you see me crying about a little girl.
I swear to God, I will shove that thing down your throat hole.
Whoa, Shaundi. We can't mourn Gat forever. Eventually, you gotta get back on the horse. No offense, bro.
He's right.
Whatever.
เอาผลักเขาเฉย
Life is for the living and shit. You know what I'm saying?
โอ้โหสุดยอดจัด บ้า
What's up, girl?
อ้าวไอ้เหี้ยเข้ามารอบฆ่าเนี่ยนะ
Mm.
เป็นแก๊งแฝงตัวมานะ นี่เย็ดเคโคตรเฟี้ยว โอ้แก๊งนางฟ้าเหรอวะเย็ดเค
Oh, shit!
สัตว์
These hoes ain't hoes!
เปิดมาก็มันอีกแล้วครับผม part นี้ ไม่รู้ใครมาใครดมไข่ไปหนึ่งทีน้อง
Your party sucks. Hey, can we worry about the crazy bitches with guns?
ไม่รู้ใครมาใครกูยิงก่อนเลยกูเจอกูยิง
Stay down!
ตายซะไอเวน น้องโส น้องโส ฆ่าแม่ง เฮ้ยมึงจับเพื่อนกูไหมกูยิง เอาต่อยกูด้วยไอ้สัส เอาต่อยกูทำไม เอา บอกไปตายซะ เล่นชุดใหญ่น้อง ตายซะไอเวน โจ โจ ถีบ มาน้อง กูฆ่าแม่งหมดมา สัตว์วะ มา
I see Pierce!
ตอนนี้มาหาพี่หน่อย
He's still upstairs.
ด้านบน ไอสัตว์เอ้ยเพื่อนล้มอีกแล้ว แหม่ เพียรมึงล้มเก่งมากเลยมึงเป็นผู้ชายเนี่ยล้มเก่งมาก ไอ้เหี้ยนี่ก็ยิงจัง
This Pierce, where'd you get these hoes?
อะไรนักหนาวะ
This is all from Z's Black Book. What can I say? The bitches love me. You got a funny way of showing it.
ยิงหัวหนึ่งดอก ตายไซเวน
It's your party, you tell me.
ยิงเก่งจริงมึงอะ
I like looking at the goods when I have company. You know
เราต้องปกป้องพีซนะครับ
They must have cut it.
ข้างล่างศัตรู เยอะอยู่นะ
This just gets better and better.
ช็อตกันบ้างฮะ part นี้ ช็อตกันไม่ค่อยได้ใช้เลย
There's a light show outside.
ไปด้านนอกกันเถอะ
Better grab a rifle and get up top.
โอเค
On it!
อ๋ออะไรกันด้านบน ไอ้ยิงจัง ยิงเอ้ายิงพวกเดียวกันนี่เอ้ย กูขอโทษกู ขอโทษ
Get your back while you take out those snipers.
ฉันเอา sniper แล้ว มันให้ไปไหนวะ Get to the roof ขึ้นบนหลังคา ยิงกันมันเลยฮะข้างล่าง ทางขึ้นอยู่ไหนโอเคเจอแล้ว โอเค ดูกัน ไหนอ๋อ โจ
Love to win.
โอ้ยมันยิงกูก่อนนะ โอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวลบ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  ไอ้เหี้ยแม่งฉลาดจังวะ ไอสัตว์แม่งยิงช็อตกูเลย มึงฉลาดนักเหรอ โจ หัวแตกนะน้อง โจ มา คิดว่าเฟี้ยวเหรอ เฮ้ยเฮ้ยลบลบไอ้เหี้ยกูโดนอีกแล้ว เฮ้ยเร็วเดี๋ยวมันยิงซ้ำโอ้โห ยิงซ้ำอ่ะ ยิงกูเหรอกู reload แป๊บนึง มาอีกเลเซอร์อยู่ไหมฮะเห็นแวบ เห็นกระจุกนี่นะ
Snipers are down.
Let's get some power up in here. I'm tired of tripping over body.
That shit's downstairs after you.
ลงไปด้านล่าง ลงไปด้านล่างนะลงไปด้านล่างเฮ้ย เอ้ามึงเป็นอะไรเมื่อกี้เฉย ไปเอา ไป อ๋อดึงคัทเอาท์เหรอ อ๋อเปิดไฟนะครับ ดีกว่าบิ๊กบัฟเมื่อกี้เยอะเลยนะ
Oleg, can it wait?
โอเครออะไรอยู่อ่ะ
You have to cancel the party. It's a trap.
I noticed.
So it's over? I should have known a few helicopters wouldn't stop you.
Helicopters, what are you...
ด้านบนนะไป เอาแล้วด้านบนกูขึ้นไปทางไหนวะเนี่ยทีนี้ อ๋อมาแล้ว Get to the anti weapon เอาไอ้กูลงมาทางไหนวะเมื่อกี้ นะ เฮ้ยเหี้ยหาทางขึ้นไม่เจอ เฮ้ยกูลืม มันไปทางไหนอ๋อทางนี้ โอ้ระเบิด แป๊บนึงฮะเหนื่อยแป๊บนึงไอ้เหี้ยติดประตู โอ้แม่ง เฮ้ยนี่คุ้น destroy helicopter โอ้แม่งขนาดนี้ บึ้ม บึ้มดีครับ แจ๋วแจ๋ว มันมีอีกเหรอมาอีกสอง ให้มาอีกสองว่ะ ล่าสุด GTA ครับ RPG ช่วยพี่ทุกอย่างจริง เฮ้ยหอมมาเยอะอยู่นะ ไป ลงไปน้องเอ้าไอ้เหี้ยหล่นใส่กูด้วยไอ้เอ้ย แหม่เอาฮาแก๊กเอาฮาไปไหน หลบไปกูจะยิงฮอ โหแม่งมุมอับอะ มุมอับมุมอับ ไอ้เหี้ยว่าว อีกทีหนึ่ง มาโดนดูดไปพร้อมกู game over เหรอหรือยังไง อ๋อโอเค
They came highly recommended.
อ๋อสรุปไอ้สองคนนี้ มันมาช่วย
Ladies, it was a pretty shit plan.
มันมาร่วมมือคิวเบน นะฮะ
Tell me something, Matt. Did you have a plan?
บางทีดีแมท
How about you,
แกมีแผนยังไงอ่ะแล้วทั้งเอ็ดดี้
Eddie?
ด้วย
There's a reason Philippe left the thinking to us. We're done here.
อ้าวโดนหักคอเฉย
Killbane!
บ้าจริงคิว เบน
Relax, you only need one of them.
ใจเย็น เก็บไปแล้วหนึ่ง
Viola, your sun is setting, but it's not too late.
เฮียแม่งฆ่าแฝดเลย
There's still time to grab Apollo's chariot and drive that fucker back across the sky. You feel me?
Yes, Killbane.
Apology accepted. Hey, I'll comp you a VIP pass to Murder Brawl. That'll cheer you up.
จบอีกหนึ่งภารกิจนะครับผม แม่โดนฆ่าเพื่อนเลยไปเผลอไปร่วมรวมหัวกับคิวเบนนะครับ เพื่อนเราก็ตายไปแล้วเหมือนกันนะครับผม loading ไป loading ไป เห็นนะครับมาต่อกันเลย ดูดิเรามีตังค์หรือเปล่าถ้ามีตังค์ก็อัปเกรดเอ้ยแจมแจ๋วแจ๋วมากๆ damage นะครับผม ไม่ใช่ damage นี้เอ้ย กดไม่ค่อยขึ้นเลยนะเราอะ เอาเป็นเอ้ย combat ดิ combat แล้วก็ SMG 3เอา reload กันไหม reload อ่ะเอาการ reload กันเพราะ reload มันต้องเร็วๆนะครับ กับ rifle โม shotgun SMG 9,500อ่ะเอา SMG นะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมใช้บ่อยนะ SMG Rifle ก็รอไปก่อนนะจ๊ะ Beauty อะไรเงี้ยก็รอก่อนค่อยอัพนะฮะ เราภารกิจกันเซโมนมา 2,000 เมตรครับ 2,000 เมตรนี้พี่ก็ต้องจัดเรือแล้วครับ
Maybe you can help me out.
นี่เราโยนทิ้งได้ไม่เป็นไรนะครับ
Getting my trade going, you know, getting the word out.
I'm not standing on a corner flicking cars if that's what you're thinking.
ไปแล้วครับ
I got people to do that for you. Just need help delivering the advertisements to them.
I mean, I guess.
Good, meet me and we can roll these out.
ว้าวว้าวเราขับฮอเล่นไปก่อนนะเพราะมัน1,000 เมตรนะ อ๋อข้ามเขตปุ๊บ นั่นเลยนะครับดาวขึ้นเลย อ๋อ ฮอไล่ตามว่ะ เดี๋ยวเวลาทิ้งดิ่งครับโดดล่ม ไปต่อผม ลงจ้าลงจ้า บึ้มหรือเปล่าโอ้โหจอดฮอเป็นไงเรียบร้อยสุดยอด จอดบนหลังคาด้วย เฮ้ เอ้าขึ้นรถให้กูเฉย
So,
เดียว
how's this work?
ดอน อ๋อมันพาเราไปนะ
My homies pay me for the catalogs and sell them wherever they want for a profit.
Catalog it? You run this shit like a department store or something?
Hell yeah. Who gets a hard on from looking at just a phone number?
Point taken. These, regular employees of yours?
No, baby.
โอ้โหดูการขับรถมันนะโอ้โหดิฟซ้ายดิฟขวาเลย
Just contract workers who want to turn a buck.
เว้ย
What's the Morningstar gonna think about you being back in business?
วู้มันเลี้ยวแบบ ใจนึกเลยอะ
Always afraid of competition, especially from Zemos.
So pissed as hell then.
About right, yeah.
แหมไล่เก่งมากไอเวน
Wanna live for
โอ้โหขับรถ
Hey, hit it harder next time.
เที่ยวกูอีก
That's us there.
มันมาแล้วครับ ทำไมมันเอาปืนนี้ให้กูวะ
Good to be the king.
I got what you need right here.
เดี๋ยวรถใหม่ครับผมแรงกว่าเก่าแน่นอน เอาไอ้เวน มาลองดู SMG ว่ามันยิงแรงกว่าเดิมฮะเฮ้ยแรงกว่าเดิมอ่ะ ยิงตีน หมดอีก เดี๋ยว200 เมตร ไป
Doing that long before you, kid.
จัดไป เพื่อน
You keeping up all right?
Don't worry about me. This ain't my first rodeo.
โอ้โหดูการขับรถมันนะ ไอ้เหี้ยมันขับอ้อมมึงขับอ้อมไปไหนเนี่ยไอ้เวน โอ้
We just gonna let them do their thing.
โหขับรถเฮียมาฮะขับช้าด้วย
Push me around no more.
มีคนตามมา
You don't mess around.
ตายซะไอ้เวน
About time we had some action.